จะมาเช็ค ไข่ดูนะครับ อันนี้เป็นตู้รุ่นธรรมดานะครับรุ่นธรรมดา นี่ไข่ไก่แจ้นะครับไข่ไก่แจ้ เดี๋ยวจะมาส่องเชื้อนะครับส่องเชื้อให้ดูนะครับ เราจะใช้แฟลชโทรศัพท์นะครับนี่นะ ใสๆแบบนี้ไม่มีเชื้อนะครับไม่มีเชื้อ อันนี้ก็ไม่มีเชื้อนะครับ เดี๋ยวเราคัดออกเลยนะครับคัดออกเลยไม่ต้องเอาเข้านะครับ เอาออกมาข้างนอกเลยนะ อันนี้มีเชื้อไหม อันนี้ไม่มี อันนี้มีเชื้อ นี่นะครับเห็นไหมฮะถ้ามีเชื้อมันจะเป็นเส้นเลือดฝอยๆนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่นะครับนี่เลยครับ เดี๋ยวจะ ขยับหน่อยครับ นี่นะฮะ จะเป็นเส้นเลือดอยู่นะครับ ตัวนี้มีเชื้อนะครับตัวนี้มีเชื้อฟองนี้มีเชื้อ อันนี้ไม่มีเชื้อนะครับใสๆแบบนี้นะครับเอาออกมาเลยนะครับ ตัวนี้มีเชื้อไหม
มี
ตัวนี้มีเชื้อนะครับ หมุนหน่อยนึง กล้องอาจจะดูไม่ชัดนะครับมันจะเป็นเส้นเลือดฝอยๆอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีเชื้อนะครับอันนี้ไม่มี3ฟองนี่เข้าเมื่อเช้า นะครับ โอเค ชุดนี้มีเชื้อ3ฟองครับไข่ไก่แจ้นะครับ ข้างล่าง ฟักไข่เป็ด ข้างล่างฟักไข่เป็ด ยกออกมาเลยครับ นี่ครับ ไข่เป็ด สองเชื้อ ไข่เป็ดนี่ได้6 วันแล้วครับ นี่นะครับมีเชื้อนะครับเห็นไหมเป็นเส้นเลือดฝอยๆนะครับโอเค เดี๋ยวเอาตัวอย่างสักฟองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป อันนี้น่าจะหลายวันละ ดับแล้ว เพราะว่าเก็บมานี่มันหลายชุดนะครับ นี่ครับเส้นเลือดเป็นฝอยนะครับ อันนี้มีเชื้อนะครับ โอเคเอาแค่แบบ ทำให้ ลูกค้าดูนะครับเอาเข้าตู้เหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะ ตู้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่นะครับขาเรายกออกมาได้นะครับ ยกเข้ายกออกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดาครับธรรมดาก็คือ ตั้งความชื้นด้วยนี่ครับใส่น้ำด้านล่างนะครับ มาเติมน้ำมาเติมข้างๆอะไรเงี้ย นี่นะ ตัวนี้ก็จะควบคุมความชื้นไม่ได้นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเต็มระบบนะครับ ควบคุมความชื้นได้สบายนะครับอันนี้ก็ไข่ไก่แจ้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เข้าได้2 วันละนะชุดนี้ ใช้งานง่ายครับผม ไม่ยุ่งยากนะครับ